เรื่องการเกษตร เรื่องสุขภาพ อยากฮื้อหมู่เฮาชาวเหนือ
ฟังกันนักๆเจ้า
กับมีทุกเรื่องราวเกี่ยวกับการเกษตร
วัฒนธรรมท้องถิ่นมารวมกันร่วมมือพัฒนา
การเกษตรไทยเด้อพี่น้องเด้อ
รายการดีมีสาระ
พัฒนาเราชาวเกษตรได้
รายการพันนี้คนใต้ชอบจัง
พวกเราเป็นแฟนตัวจริงของสถานีวิทยุมก ฟังแล้วได้ความรู้ได้เพื่อนทางอากาศด้วยค่ะ
เรารักวิทยุมกนะคะ
สถานีวิทยุมก สถานีวิทยุเพื่อการเกษตรและบริการสาธารณะ เรามุ่งมั่นให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
วิถีชีวิตผสมผสานเป็นนวัตกรรมความรู้อันล้ำค่าส่งตรงจากทุกภูมิภาคผ่านช่องทางสนทนาในรายการห้องสนทนามกเราติดอาวุธทางปัญญาเพื่อคุณพัฒนาคุณภาพชีวิต
สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟัง <laughs> และท่านผู้ชมกู้ตั้นปิกมาพบกับรายการห้องสนทนามก ปิกมาอยู่เป็นเพื่อนท่านผู้ฟังเหมือนเช่นเคยนะเจ้ากู้วันการและก็วันพัด สิบสามนาฬิกาถึง สิบสี่ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีต่างสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่นะเจ้าใน รวมถึงตึงสี่ภูมิภาคโดยในระบบ เอ เอ็ม Stereo ภาคกลางมก.บางเขนกรุงเทพนะคะภาคกลางในระบบ เอ เอ็ม Stereo ความถี่ หกหนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ด กิโลเฮิรตซ์มก.บางเขนกรุงเทพนะคะภาคเหนือมก.เชียงใหม่ เอ เอ็ม หกหนึ่งสอง กิโลเฮิรตซ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมก.ขอนแก่น เอ เอ็ม หนึ่งสามหนึ่งสี่ กิโลเฮิรตซ์และภาคใต้มก.สงขลา เอ เอ็ม หนึ่งสองหกเก้า กิโลเฮิรตซ์หรือ รับชมทางภาพและเสียงผ่านเว็บไซต์ก็ได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เรดิโอ ดอท เค ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ดับเบิลยู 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 ดอท kurplus หกหนึ่งสอง ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท kurplus หนึ่งสามหนึ่งสี่ ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท kurplus หนึ่งสองหกเก้า ดอท คอม ค่ะหรือจะไป Facebook Live สถานีวิทยุมก YouTube ไปช่อง เค ยู Radio Thailand นะคะวันนี้เป็นทีมงานสถานีวิทยุมก มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่แสงเทียนเนียมทรัพย์รับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะพบกันวันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่เก้ามิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะวันนี้วันพฤหัสสัปดาห์ที่สองเดือนเว้นเดือนนะคะเราจะได้พบกับทีมงานจากคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่มาติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับการตลาดกันบ้างนะคะการตลาดสินค้าเกษตรสมัยใหม่ทางเลือกทางรอดของเกษตรกรคุณภาพจากประสบการณ์ตรงนะคะมาแบ่งปันความรู้ให้ท่านผู้ฟังกันได้รับเกียรติจากวิทยากรนะคะคุณ ฐานิตเกียรติสารติกุลนุการนะคะ เป็นนักวิทยาศาสตร์เกษตรจากศูนย์วิจัยสาธิตและฝึกอบรมการเกษตรแม่เหียะคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ก็มีท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรดารุณีนาพรหมคณบดีคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ดูแลอยู่นะคะ ก็เป็นความร่วมมือกันระหว่างสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่กับคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ วันนี้มาติดตามเรื่องของการตลาดกันบ้าง เกษตรกรไทยเราควรจะปรับตัวอย่างไรถึงจะมีทางรอดนะคะ ไปพบกับวิทยากรเด่นกันดีกว่าผ่านระบบซูมค่ะ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณฐานิตสารติกุลนุการนะคะ วิทยาศาสตร์เกษตร สวัสดีค่ะ คุณฐานิตค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณแสงเทียนครับ
ค่ะ มาพบกันเหมือนเดิมนะคะ
ครับ
วันนี้คุณธานิตคงต้องเล่าให้ฟังนะคะ
ครับ
ว่าวันนี้ทำไมเราถึงต้องมาคุยเรื่องนี้ โดยเฉพาะเรื่องการตลาดสินค้าเกษตรสมัยใหม่ เกษตรกรควรจะมีทางเลือกอย่างไรถึงจะรอดนะคะ ก็คงต้องเล่าให้ฟังถึงที่มานิดนึงค่ะ เรียนเชิญค่ะ คุณธานิตคะ
ก็เนื่องจากประเด็นที่เอ่อทางคณะเกษตรเรานะครับได้ได้เอ่อ มีการสนับสนุนในกลุ่มเครือข่ายของเอ่อภาคการเกษตรเนี่ยเราก็จะทราบกันดีนะครับว่าตอนเนี้ยเอ่อในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อนะครับมีเอ่อแนวโน้มเพิ่มขึ้นค่อนข้างสูงก็เลยส่งผลกระทบต่อทุกๆเอ่อ ธุรกิจหรือทุกๆเอ่อ เอ่อ ผู้ประกอบการต่างๆนะครับรวมมารวมมาถึงภาคการเกษตรด้วยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย pain point หรือว่าจุดที่เอ่อเป็นเป็นเป็นปัญหาของตอนนี้ก็คือกลุ่มเกษตรกรเนี่ยอาจจะ เอ่อรายได้ลดน้อยถอยลงนะครับแล้วก็รวมถึงว่าเอ่อเนื่องจากพอราคาข้าวของแพงเนี่ยปัจจัยที่ใช้ในการผลิตเอ่อพืชอาหารต่างๆเนี่ยก็จะ ส่งผลให้เอ่อ มีต้นทุนที่สูงขึ้นตามไปด้วยนะครับ ก็ก็ถือว่าเป็นภาระอย่างหนึ่งที่ทางกลุ่มเอ่อทางเกษตรกรจะต้องแบกรับเพิ่มมากขึ้นนะครับ ครับ
ค่ะ
อันนี้
ก็จากหลายๆปัจจัยใช่ไหมคะ
ครับอันนี้ที่ที่ทำ
<laughs> จากต่างประเทศด้วยที่เกิดสงครามระหว่างรัสเซียยูเครนนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เรื่องของปุ๋ยแพงพลังงานสุราคาสูงนะคะ
ครับ
ก็กระทบทั่วโลกเลย
ใช่
รวมถึงบ้านเราด้วยใช่ไหมคะ เกษตรกรก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน
ใช่ครับ
ภาคการเกษตรเห็นว่าปุ๋ยขึ้นราคาหลายเท่าเหมือนกันนะคะ แล้วก็น้ำมันที่เขาต้องใช้ในเรื่องของการเกษตรอาจจะเป็นเครื่องสูบน้ำเครื่องอะไรต่างๆเนี่ยมันขึ้นไปหมดเลยนะคะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นการเกษตรของเราเกษตรกรเองเนี่ยเขาจะต้องปรับตัวอย่างไร
ใช่
โดยเฉพาะสินค้าเกษตรนี้อาจจะไม่ราคาอาจจะไม่สูงตามต้นทุนด้วยนะคะ เราจะทำอย่างไรกันดีนะคะ อันนี้ต้องคุยกับคุณ
ครับ
ฐานิชสันติคุณนุการนะคะในฐานะที่เป็นผู้เชี่ยวชาญหลายด้านเรื่องของ
ครับ
การตลาดนะคะก็คงต้อง
ครับ
คุยให้เกษตรกรฟังว่าเขาจะต้องเริ่มปรับตัวอย่างไรถึงจะมีทางเลือกแล้วก็เป็นทางรอดด้วยค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับ ครับ ก็อันนี้ เอ่อ ขออนุญาตเกริ่นนำนิดนึงนะครับว่า อยากให้ เอ่อ พี่น้องชาว เอ่อ เกษตรกรที่ฟังอยู่นะครับ เอ่อ จะเห็นว่าหัวข้อของเราวันนี้คือตลาดสินค้าเกษตรสมัยใหม่ทางเลือกทางรอดของเกษตรกรคุณภาพนะครับ
ค่ะ
คุณภาพในที่นี้หมายความว่าเราต้องย้อนกลับไปมองดูก่อนว่า สิ่งที่เราผลิตณวันนี้นะครับ มีคุณภาพมากพอสำหรับ ตลาดหรือยัง ในข้อจำกัดของด้านของสินค้าเกษตร แม้จะ ตกต่ำในบางครั้งก็จริง แต่จุดแข็งของสินค้าเกษตรก็คือว่ามนุษย์ยังมีความจำเป็นจะต้องบริโภคนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ สิ่ง สิ่งอื่นก่อนสิ่งอื่นใดเลยก็คือเราจะต้องดูว่าผลผลิตของเราเนี่ย จากที่เราเคยทำมาในอดีตเนี่ย เอ่อ เราเกษตรกรแต่ละท่านรู้อยู่แล้วว่า ใช้ ถ้า ถ้าใช้คำที่ง่ายหรือเขาเรียกกันทั่วไป เอ่อ ให้เป็นเหมือนสนุกสนานก็คือรู้จักนิสัยพืชแต่ละชนิดนั่นเองครับ คือเลี้ยงให้
ค่ะ
ให้โอกาสที่มันจะเกิดโรคหรืออะไรต่างๆเนี่ย น้อยที่สุดเพื่อลดการสูญเสียผลผลิตเป็นอันดับแรกก่อนนะครับ
ค่ะ
อันดับที่สองก็คือรู้จักตัวของ เอ่อ สินค้าที่ตัวเองเนี่ยต้องการจะนำเสนอสู่ตลาดออกสู่ตลาด ว่ามันมีข้อดีและข้อด้อยอย่างไร นะครับ ยกตัวอย่างอย่างเรารู้ว่า เออ ผักบุ้งเนี่ย กินแล้วคนโบราณจะชอบพูดว่า เออ กินแล้วตาหวานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็คือ อ่ะ เรารู้แล้วว่ามีวิตามิน เอ หรืออะไรอย่างเงี้ย เหล่านี้เป็นข้อมูลนะครับ เป็นข้อมูลในโลกปัจจุบัน
ค่ะ
บางทีเราคิดว่าเขารู้อยู่แล้ว แต่ เราไม่ได้ทำเรื่องของการสื่อสารเพิ่มเพื่อสร้างมูลค่าในปลายทาง ครับ
อืมค่ะ
ต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับว่าเรื่องต้นทุนการผลิตเนี่ย เอ่อ มันจะมีปัจจัยที่เราไม่สามารถไปควบคุมได้เนาะครับคุณแสงเทียนและเพื่อนๆ
ค่ะ
เอ่อ พี่ พี่ๆลุงๆคุณป้า เอ่อ หรือว่าแม้แต่เกษตรกรรุ่นใหม่ที่ฟังอยู่เนี่ย
ค่ะ
ก็คืออย่างราคาน้ำมันเนี่ยครับ อ่า มัน มันมีกลไกที่ซับซ้อนที่เราไม่สามารถที่จะ เข้าไปควบคุมได้ อันนี้เป็นเรื่องของ ของ เอ่อ เขาเรียกว่าปัจจัยภายนอกนะครับ
ค่ะ
อ่า หรือว่าแม้แต่ทั้งต้นทุนปุ๋ยมาแบบนี้ แล้วเราจะต้องซื้อใช้อยู่ ในเมื่อเราไม่สามารถที่จะผลิต ปุ๋ยเองได้ หรือเราไม่ ไม่สามารถที่จะผลิตน้ำมันเองได้ ตรงเนี้ยเราจำเป็นที่จะต้อง จะบอกว่าอยู่ในภาวะจำยอมก็ไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นมันเป็นเอ่อปัจจัยภายนอกเนาะแต่ว่า
<chuckles> ค่ะเราควบคุมไม่ได้นะ
ปรับใช้คำว่าปรับตัว
ค่ะ
อ่าใช่ใช้คำว่าปรับตัวดีกว่าทีนี้เรามาดูว่า พอเราอย่างนั้นปุ๊บในทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยครับคือเดิมผมจบมาทางเศรษฐศาสตร์แล้วก็มาได้เอ่อมาศึกษาเรื่องการตลาดเพิ่มเนี่ยก็คือ
ค่ะ
เราควรที่จะ เขียนแผนหรือหรือสกัดแผนออกมาอ่าบางท่านทำอยู่แล้วก็ดีนะครับแต่แต่จากที่ทำงานมากับเกษตรกรหลายกลุ่มเนี่ยส่วนใหญ่มักมักจะคิดอยู่ในหัวแต่ไม่ได้เขียนออกมา
อืม
ทำให้เราบางครั้งเนี่ยการบันทึกหรือข้อมูลอะไรต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเราไม่เห็น รูโหว่หรือจุดจุดด้อยที่เราจะสามารถลดต้นทุนได้ อย่าลืมนะครับบางคนมองว่าสมมุติว่าเราจดไปแล้วเนี่ยเราเห็นรูโหว่อาจจะไม่กี่บาทไม่กี่สตางค์ห้าบาทสิบบาทหรือร้อยหนึ่งต่อต่อขอบการผลิตอะไรก็ตามแต่
ค่ะต่อฤดูกาลหนึ่งเนี่ยเนาะ
แต่เมื่อสะสมไปเรื่อยๆมันสะ
ค่ะ
ใช่ แต่เมื่อสะสมไปเรื่อยๆมันสามารถที่จะเป็น เขาเรียกว่าลดต้นทุนในระยะยาวได้
อืม
นะครับ
อย่าง อย่างบาง
อันนี้คือ
เราสามารถทำบัญชีครัวเรือนได้ใช่ไหมคะ
ครับเชิญครับ
อย่างเราทำอะไรมีรายรับเท่าไหร่ เราจ่ายเท่าไหร่ ถ้าเป็นเกษตรกรก็ต้องมีบัญชีเหมือนกันแหละคะ
ใช่ครับควร
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่ควรจดสเปซสปะแต่จะควรจะจดให้เป็นหมวดหมู่ตัวเลขและดูรูโหว่ว่าตรงไหนเราลดได้ไหมอย่างปริมาณปุ๋ยบางอย่างเนี่ยเราทำมานานถ้าคนที่ทำมานานก็จะรู้ว่าสัดส่วนมันมันปรับบางอย่างได้หรือเปล่าถ้า
ค่ะ
เอ่อปุ๋ยบางชนิดเราปรับเราปรับลดลงปุ๊บอาจจะทำให้ผักแคะแกนในกรณีพืชชนิดตัวนี้ เราก็ไม่ลดแต่ตัวนี้เรารู้ว่าธรรมชาติเนี่ย เราปลูกยังไงก็ขึ้นอย่างปลูกได้ทั้งฤดูกาลก็คือพวกเอ่อ คะน้าผักโขมกวางตุ้งอะไรพวกเนี้ยครับก็คือ อันนี้คือตามธรรมชาติมันก็ถ้าดินดีอุดมสมบูรณ์ก็ไปได้ของมันอยู่ละเราอาจก็ไปลดต้นทุนตรงนั้นลงแต่แต่สิ่งที่ผมอยากจะเน้น
ค่ะ
เน้นตรงนี้เป็นพิเศษก็คือในเมื่อมันมีปัจจัยส่วนใหญ่เลยนะครับในเรื่องของต้นทุน การผลิตที่เราควบคุมไม่ได้เนี่ยสิ่งสำคัญคือเรา ควรที่จะ มาพัฒนาสินค้าของเรา นะครับให้มีให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ
ครับผมโดยการที่ว่าเอ่อเราเนี่ยจะต้อง รู้จักตลาดคำว่ารู้จักตลาดหมายความว่าอะไรหมายความว่า อ่าผมพูดตลาดในลักษณะตลาดแบ่งเป็นสองอย่างนะครับคือตลาดที่เป็นเอ่อ เป็นเป็นเป็นสถานที่เนาะเป็นเป็นเป็นรูปเอ่อเป็นรูปธรรมกับตลาดที่เป็นการตลาดอันนั้นคือเป็นนามธรรมอันนั้นเป็นกลยุทธ์นะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับก็อันเนี้ยเราก็มาดูว่าสถานที่ที่เราจะช่องทางที่เราจะจัดจำหน่ายสินค้าของเราสมมุติว่าเราผลิตมาแล้วเราบอกว่าเราเราขายไม่ได้ราคาไม่ดีเนี่ย กลยุทธ์การขายเนี่ยครับมันจะมีอยู่สองอย่างก็คือหนึ่ง เน้นกำไร ต่อชิ้นเยอะ แต่เราต้องสร้างสินค้าเราให้มี story มีเรื่องราวนะครับ
ค่ะ
ครับ อาทิเช่นว่าเอออย่างเราปลูกผักออร์แกนิกปลอดสารพิษอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องรู้จักใช้เครื่องมือที่ว่าไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆอย่างเช่น Facebook TikTok หรือว่า Instagram หรืออะไรเข้ามาอย่างเงี้ยมาเป็นเครื่องมือในการที่จะอ่าสร้างฐานลูกค้าที่ยินดีที่จะจ่ายและอยู่ในตลาดนั้นเราอย่ามองเพียงแต่แค่เรื่องของตลาดขายส่งหรือว่าหรือว่าตลาดเอ่อตามตามแหล่งขายส่งใหญ่ๆเพียงอย่างเดียวผมอยากมีข้อแนะนำอย่างนี้นะครับเวลาเนื่องจากเวลาจำกัดเนาะคือผมอยากให้ทางเกษตรกรมองแม่น้ำให้มองเหมือนว่าบ้านเราเป็นเป็นแหล่งน้ำแล้วให้มีแม่น้ำเนี่ยหลายสายที่ไหลเข้ามาอย่าให้มีสายเดียวแล้วแต่ละสายเนี่ยก็ให้มันเป็นน้ำที่มีลักษณะแตกต่างกันด้วยพอเราลงมาที่ที่ที่เออเขาเรียกว่าแหล่งน้ำที่บ้านเราแล้วเนี่ยก็เหมือนกับรายรับที่เข้ามาเนี่ยมันจะมันจะถูกเหมือนกับมีค่าถัวเฉลี่ยของมันนะครับ
ค่ะ
เช่นสมมุติเราบอกโอเคเรามีเราผลิตผลผลิตได้เท่านี้อ่ากี่กิโลว่าไปต่อสัปดาห์แต่เราแบ่งมาสักสิบเปอร์เซ็นต์ไหมสมมติร้อยกิโลเราแบ่งมาสักสิบกิโลแล้วนำมาอาจจะคุยมาคุยกับคณะเกษตรมชก็ได้ในเรื่องของการแพ็กเกจจิ้งในเรื่องของการทำอ่าพัฒนา product
ชัน ค่ะ
ครับเพราะว่าอย่างอย่างผมยกตัวอย่างชัดเจนเลยนะครับอย่างอย่างตัวกรณีอ่าผักบุ้งเนี่ยผักบุ้งอ่าที่ที่นี่อันนี้ผมสามารถ share screen ได้หรือเปล่าครับไม่แน่ใจ
<chuckles> ได้ค่ะ ได้ค่ะ ก็คือหมายถึงต้องดูคุณภาพสินค้าก็เรื่องของบรรจุภัณฑ์ เรื่องของหน้าตาน่าซื้อน่ากินด้วยใช่ไหมคะ นอกจากคุณภาพแล้ว
ใช่ครับ
ค่ะ ก็คือ
ใช่
น่าน่าหยิบจับเอามาซื้อมาทานอะไรเงี้ยบรรจุภัณฑ์สวยงาม มีตาโลโก้ของสินค้าผลิตภัณฑ์นั้นด้วยของกลุ่มนี้ไหมคะ ได้รับมาตรฐานนี้ไหมคะ คุณฐานิต
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ครับซึ่งทางเอ่อของของคณะเกษตรเนี่ยก็จะมีระบบ
ค่ะ
a c t e s ที่ตรวจสอบย้อนกลับซึ่งกลุ่มลูกค้าที่ซื้อครับจากประสบการณ์ที่มีเนี่ยตอนเนี้ยผู้บริโภคสนใจเรื่องของสุขภาพมากขึ้น
อ๋อ
อ่าปกติเนี่ยผมผมจะมีสไลด์อันนึงซึ่งแต่ไม่เป็นไรครับไม่ต้องเปิดก็ได้ผมเล่าให้ฟังก็ได้คือ
ใช่ ค่ะ
ผมเป็นภาพเปรียบเทียบระหว่างผักบุ้งที่ห่อใบตองอันนี้ผมยกตัวอย่างให้ทุกคนเห็นเลยนะลองนึกลองนึกตามนะครับ
ค่ะ
ห่อใบตองแล้วมัดมัดอย่างสวยงามเลยมัดแบบสวยงามว่าเราไม่ใช้พลาสติกไม่ใช้เลยด้วยแต่เราห่อให้สวยนะครับกับผักบุ้งที่มัดด้วยหนังยางแล้วก็วางจัดเรียงไม่สวยแล้วไปขายตามตลาดทั่วไปราคาแตกต่างกันนะครับอันนั้นขายได้โลละสิบห้าบาท
อ๋อ
เราเราเราต้องเราต้องเวลาอย่างนี้ผมอยากให้เกษตรกรเนี่ยพี่น้องเกษตรกรทั้งหลายมองในแง่ของว่า
ค่ะ
ถ้าเราเป็นคนกิน เราอยากซื้อแบบไหน
<laughs> ค่ะ อ๋อ
อ่าอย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 ่ามองในมุมอย่ามองในมุมเราว่าเออก็ขายไปตามเนี่ยตามเดิมที่มันเคยมีหรือตามที่เราเคยกิน
<laughs> ค่ะ อ๋อ
เพราะโลกมันเปลี่ยนไปแล้วเนาะคน
ค่ะ
คนก็จะต้องชอบผักแบบ เอ่อเขาเรียกว่า อยู่ในห่อหีบห่อที่สวยงามแล้วกันใช้คำว่าเอ่อหีบห่อสวยงาม
อืม ค่ะ
อ่าเหมือนเหมือนยุคนึงเนาะเราจะเคยตื่นกันว่า อ่ายุคยุคยุคหนึ่งเอ่อผักต้องสวยต้องต้องไม่มีรูอ่าพอเรามาตระหนักรู้กันว่าไม่ได้สิต้องมีรูเพราะว่าเอ่อไม่งั้นหนอนจะชอนไชอ่าเทรนด์ของเขาเรียกว่ากระแสของผู้บริโภคก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้พอเทคโนโลยีในเรื่องของการผลิตอินทรีย์เองหรือว่าปลอดสารพิษเองเอยเนี่ยสามารถทำให้ผักค่อนข้างสวยได้แล้วเนี่ย ให้แบ่งให้แบ่งสัดส่วนผลผลิตที่ท่านขายไม่ได้เนี่ยลองมาขายตลาดบนดูศึกษาดูว่าจะทำออนไลน์ได้ไหมทำยังไงได้ไหมซึ่งตรงเนี้ยผมให้ข้อมูลเลยว่ามีบริษัทที่เขายินดีที่จะเข้ามารับซื้อนะครับ
ค่ะ
อ่ามีถ้าเรานี่พอเขาจะรับซื้อแล้ววิธีการในเรื่องของ เทคโนโลยีในการเก็บรักษาเนี่ยเขาก็จะมามาบอกวิธีการกับเราแล้วก็มา train ให้เรานะครับ
อืมค่ะ
อ่าทุกทุกท่านลองจดจดจดชื่อบริษัทไว้ได้เลยอันนี้ผมสามารถเปิดเผยได้ครับนะครับก็คือชื่อบริษัทฟาร์มบุ๊กนะครับ
ก็
ฟาร์มบุ๊ก
ค่ะ ฟาร์มบุ๊ก
ยังไงทุกท่านลองอ่าใช่ครับ
ค่ะ
ฟาร์มบุ๊กเขาบอกว่าตอนเนี้ยผลผลิตเนี่ยหลายๆชนิดเนี่ยยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาดเลยขิงข่าตะไคร้เนี่ยจริงๆแล้วยังมีเรื่องของการส่งออกไปเยอะแล้วเขามีวิธีในการ เก็บรักษาผักให้แบบสมมุติว่าเราตัดให้เขาเช้าวันนี้ปุ๊บเย็นนี้ถึงเลยเขามี
ค่ะ
process นั้นครับ
อ๋อค่ะ
ฟาร์มบุ๊กลองลองให้ลูกหลานไป search ในอินเทอร์เน็ตดูก็ได้ครับครับผม
อันนี้เป็นบริษัทเอกชนที่เขารับซื้อหมายถึงว่าสินค้าเกษตรที่เกษตรกรผลิตเนี่ยนอกจากมีคุณภาพแล้วมีความปลอดภัยแล้วบรรจุภัณฑ์สวยงามแล้วเนี่ยค่ะก็ยังต้องมีเรื่องราวที่น่าสนใจของสินค้านั้นๆด้วยที่ผู้บริโภค
ใช่ครับ อ่า
สนใจเนอะเพราะว่าตอนนี้ อะไรนะเรื่องของสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น
ครับ
มันมันต้องชวนให้ซื้อด้วยเนาะเพราะฉะนั้นเกษตรกรก็ต้องปรับปรุงในเรื่องของนอกจากคุณภาพสินค้าให้ได้มาตรฐาน มีความปลอดภัยแล้วก็ยังต้องมีบรรจุภัณฑ์ที่สวยงามอันนี้รวมไปถึงในเรื่องของการรับรองคุณภาพมาตรฐานสินค้าเกษตรด้วยไหมคะคุณฐานิตคะ
อ่า ใช่ครับ ใช่ครับอย่างน้อยคือขั้นต่ำควรจะขอ จี เอ พี นะครับ
เกษตรดีที่เหมาะสมค่ะ
หรือว่า ใช่ครับตัว จี เอ พี หรือไม่ก็คือเอ่อ เอ่อ จะเข้ามาติดต่อในคณะเกษตรฝ่ายของ Actrace ซี เอ็ม ยู นะครับ ก็ก็ได้เหมือนกันนะครับ A G T R A C E นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ C U C M U นะครับ
ค่ะ
ก็ตรงนั้นก็จะให้คำแนะนำได้ดีมากเลยในเรื่องของการที่จะนำท่านไปยกระดับโดยที่ไม่ต้อง เอ่อเขาเรียกว่าเสียต้นทุนเพิ่ม ไม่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 ได้มีเพราะว่าเราเราบริการวิชาการเราอยากจะช่วยเหลือท่านอยู่แล้วนะครับ
อืม ค่ะ
ประมาณนี้ครับซึ่งซึ่งตรงนี้
เป็นคณะเกษตรศาสตร์ใช่ไหมคะของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
อันนี้คือ
ถ้าเกษตรกรเข้าไปนี้เป็นมีชื่อเป็นภาษาไทยไหมคะคุณธนิตค่ะ
ตอนเนี้ยเรา ครับ เอ่อ
ไปที่คณะ
หน่วย หน่วยตรวจสอบย้อนกลับสินค้าเกษตร
อ๋อหน่วยตรวจสอบย้อนกลับสินค้าเกษตรคณะเกษตรมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ
ใช่ครับ ครับ
แสดงว่าเกษตรกร
ใช่ครับ
ที่เขารวมกลุ่มการผลิตเนี่ยต้องรวมกลุ่มกันไหมคะหรือว่าเป็นรายเดี่ยวก็ได้ค่ะคุณธนิต
รายเดี่ยวก็ได้ครับรายเดี่ยวเพราะเพราะพอถึงสุดท้ายเข้าไปเป็นกลุ่มก็ได้แต่เขาก็จะทำให้เป็นรายๆเป็นรายเดี่ยวอยู่ดีครับเพื่อให้แต่ละคนเนี่ยแยกแยกออกมาได้อย่างชัดเจนว่าเอ่อแต่ละคนเนี่ยมีแปลงปลูกที่ไหนแล้วเวลาเบื้องต้นที่ง่ายที่สุดเลยคือสามารถที่จะออกเอ่อตราในแง่ที่ว่าสมมุตินะครับว่าเราไปซื้อผักแล้วเนี่ยผมยกโทรศัพท์ขึ้นมาสแกนผมรู้เลยว่าแปลงปลูกที่ไหนอันนี้คือพื้นฐานนะครับพื้นฐานอ่าอันนี้คือหลักพื้นฐานก่อนมันจะมีอ่าตัว
อืม
แอกกี้พลัสขึ้นมาอีกอันนั้นก็จะเหมือนยกระดับยกระดับขึ้นไปอีกนะครับอ่าอันนี้คือเบื้องต้นแล้วแล้วนอกจากนั้นพอเข้ามาแล้วก็ยังจะสามารถอ่าประสานไปในเรื่องของ Organic Thailand หรือว่าเรื่องของอ่าอินทรีย์ที่เป็นที่ยอมรับโดยสากลเพิ่มเติมเข้าไปได้อีกอย่างเงี้ยครับ
ค่ะเป็นขั้นสูงขึ้นไปอีกนะคะ
ประมาณนี้ ใช่ใช่แต่อยากให้เริ่มต้นจากเริ่มต้นจากพื้นฐานตรงนี้ก่อนเพราะว่าถ้าเราบอกว่าทางเลือกทางรอดในยุคปัจจุบันตอนเนี้ยคือเราต้องไม่ทำทุกอย่างแบบเดิมอัลเบิร์ตไอน์สไตน์บอกว่าเอ่อถ้าเราทำทุกอย่างเหมือนเดิมโดยหวังผลลัพธ์ที่แตกต่างออกไปไม่ได้เพราะฉะนั้นพอเราพอตอนเนี้ยเหตุการณ์ทุกอย่างในโลกเรามันเปลี่ยนแปลงไปเราก็จะต้องเปลี่ยนพฤติกรรมที่เราทำอยู่จากเดิมนะครับเพื่อที่ว่าเอ่อปรับไปตามกลยุทธ์นั่นเองนะครับปรับไปตามสถานการณ์อย่างที่ผมบอกว่าสิ่งสำคัญเลยที่สุดเลยก็คือตอนนี้ใครที่ทำรายเดี่ยวอยู่เนี่ยอาจจะเคยอยู่ได้ก็ลองรวมกลุ่มกันดูนะครับเพราะผลผลของการรวมกลุ่มเนี่ยมันคือการเกื้อกูลทรัพยากรด้วยกันถ้าใช้เป็นธรรมะหน่อยก็เหมือนมีกัลยาณมิตรเป็นเพื่อนเป็นร่วมทางเป็นอะไรนะครับก็จะสามารถที่จะ
ค่ะ ค่ะ
ผมพูดถึงการที่มันจะอยู่ได้อย่างยั่งยืนเพราะว่าผมผมจากประสบการณ์ที่ดูแลกลุ่มเกษตรอ่าตรกรชื่อกลุ่มเครือข่ายเกษตรปลอดพิษแม่ปิงเนี่ยลองไปหาในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ
ค่ะ
อยู่มาสิบแปดปีแล้วครับเครือข่ายเกษตรปลอดพิษแม่ปิงเนี่ย ก็ใช้ระบบเนี่ยครับคือใครจะล้มเขาก็จะมีเงินออมไว้ตรงกลางเพื่อ เอาไว้เกื้อกูลกันแล้วสุดท้ายอ่ะ เขาก็จะมาใช้เวลาเขาเกิดวิกฤตปัญหาซึ่งไม่ไม่ใช่ว่าเขาไม่เคยเกิดนะครับตอนเนี้ยโควิดเขาก็โดนโจมตีนะครับหรือแม้แต่ช่วงเอ่อเศรษฐกิจตกต่ำในที่ผ่านมาอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่เขามี ผมจะบอกว่ามีหลายมันสมองในการช่วยกัน อ่าก็จะสามารถที่จะ ฝ่าฟันอุปสรรคนั้นได้ดีกว่าเราฝ่าฟันไปคนเดียวแต่แน่นอนว่าสุดท้าย
อืม
ผลตอบแทนเนี่ย เราไม่ได้เสียอะไรก็จะถูกจะตีกลับคืนมาในรูปของแต่ละเจ้านั่นแหละครับเพียงแต่ว่า เนาะมันดีกว่าเราคิดอยู่ในครอบครัวครัวเรือนเดียวกันหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อันนี้คือประโยชน์ของการเป็นกลุ่มนะนะครับครับ
ค่ะแล้วเกษตรกรจะเข้าถึงหน่วยตรวจสอบย้อนกลับสินค้าเกษตรของคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เราเนี่ยผ่านช่องทางไหนอย่างไรเพื่อจะได้ ปรับเนาะในเรื่องของการผลิตให้ได้มาตรฐานมีคุณภาพแล้วก็ในเรื่องของการได้รับตราเขาเรียกว่าอะไรของกลุ่มเนาะแล้วก็มีการยกระดับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีการอบรมให้เกษตรกร รายกลุ่มรายย่อยอย่างไรเพิ่มเติมไหมคะคุณถานิดคะช่วงท้ายค่ะ
ครับ มีมีครับมีครับเราสามารถที่จะเอ่ออบรมเพิ่มเติมให้ได้นะครับโดย โดยเอ่อในเบื้องต้นเนี่ยก็คือเดี๋ยวเราจะจัดระยะระยะอยู่แล้วรับรับรับเข้ามานะครับ ตอนนี้ผมสามารถให้ให้เบอร์ติดต่อไปได้เลยเพราะว่าอันนี้ผมขออนุญาตทางทางหน่วยไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ
ค่ะ
ยังไงลองจดจดตามนะครับเบอร์ติดต่อคือศูนย์แปดหนึ่งครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
นะครับเจ็ดสองสี่ ครับ
อีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณธนิตคะ <laughs> เสียงหาย ค่ะ คุณธนิตยังอยู่ไหมคะค่ะคุณธนิตยังอยู่นะคะ
ฮัลโหลครับ อยู่ครับ
เบอร์โทรศัพท์อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ
ครับ เจ็ดเจ็ดสองสี่ครับ
เจ็ดสองสี่ค่ะ
เอ่อศูนย์สามเจ็ดสามครับ
ศูนย์สามเจ็ดสาม
ครับ
ค่ะ
ชื่อคุณกรกฎนะครับที่ดูแลอยู่ตรงนี้
คุณอะไรนะคะ
คุณกรกฎกรกฎครับ
ก็กรกฎนะคะ ค่ะ
ใช่ครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
อันอันนี้
เจ็ดสองสี่
ครับ
ศูนย์สามเจ็ดหนึ่ง
ครับ
ล่ะคะ
ศูนย์สามเจ็ดสามครับ
ศูนย์สามเจ็ดสามนะคะค่ะ
ครับ
ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดสองสี่
คุณกรกฎ
ศูนย์สามเจ็ดสาม คุณกรกฎนะคะ
ใช่ครับ
ที่เกษตรกรสามารถจะเข้าไป
ครับ
พัฒนาตัวเองนะคะที่จะยกระดับสินค้าเกษตรให้เป็นที่ต้องการของตลาดนะคะสามารถจะเข้าไปติดต่อที่หน่วยตรวจสอบ ย้อนกลับสินค้าเกษตรคณะเกษตรนะคะมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะก็
ครับ
วันนี้ได้ความรู้เยอะเลยละค่ะในเรื่องของการทำเกษตรนะคะที่จะ
เออครับผม
สินค้าเกษตรสมัยใหม่เป็นทางเลือกทางรอดของเกษตรกรเราต้องเป็นสินค้าที่มีคุณภาพนะคะอันนี้ก็ได้ความรู้กันไปถ้าติดต่อคุณฐานิตสารติกุลนุการนะคะนักวิทยาศาสตร์เกษตร จากศูนย์วิจัยสาธิตและฝึกอบรมการเกษตรแม่เหียะคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็ศูนย์ แปด สาม สอง ห้า สาม สอง เก้า สาม สองนะคะศูนย์ แปด สาม สอง ห้า สาม สอง เก้า สาม สองเวลาหมดแล้วล่ะค่ะขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรับชมรายการห้องสนทนามกวันอังคารและวันพฤหัสบดี สิบสามนาฬิกาห้านาทีถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีกับทีมงานสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่แสงเทียนเนียมทรัพย์รับหน้าที่ดำเนินรายการคุณพิสารเนียมทรัพย์ควบคุมเสียงคุณสาภาพเกษมสุข ควบคุมทั้งภาพและเสียงด้วยกันนะคะทีมงานวิทยุมก.เชียงใหม่และเครือข่ายทั้งสี่ภูมิภาคนำช่วงนี้จากท่านฟังไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งต่อไปขอบคุณคุณฐานิตสันติกุลนุการนะคะโอกาสหน้าพบกันใหม่ค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ